Soundbar สามารถเข้าได้นะคะไม่ได้ติดอะไร
หรือว่ากด thanks ในคลิปได้ super thanks
กดแตง กล่องเซ็ตจะได้มีเงินซื้อลำโพงนักนัก
นี่อยู่อะไร
เห็นปะมันต้องต่อยจบที่ใส่ไม่ดี
เอามาทุกทางเลยว่ะ ลองเต้นเล่นละครหมด
ถูก
ในคนเดียวเอามาเบรกด้วยการที่ใช้
ครบ
slow 안 녕 하 세 요 จอเซสวัสดีคร
안 녕하 세 요 จงเซสวัสดีค่ะวันนี้เรามา
ั บ
react อะไรกันก่อนพี่สาว
วันนี้เรามาเรียกอีชายอน
แชยอน
เพราะว่าเพลงที่เรากระแสดีมาก
สุดเพราะว่าเขาเคาะ
หนัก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 
นันนัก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 
นี่อยู่อะไร
เห็นปะมันต้องต่อยจบที่ใส่ไม่ดี วันนี้เขามาในเพลงเต้นกัน
Let's dance
Let's Dance กันเลย ดูคอนเซปต์อะไรใดๆมาก่อนปะ
เห็นบอกว่าวิดีโอเล็กๆนิดนึง เขาใช้
อืม
transition คล้ายๆเพลงที่แล้ว
คือมีความแบบกล้องมีฤทธิ์ตัดสลับตามต่างๆ
เออใช่ตังมุมมิติ
อะไรเงี้ยเหรอ อ่า
มุมมิติแปลว่าเฮียอะไรวะ
กูงงเหมือนกัน แต่กูก็อ่านไปก่อนเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เสียมารยาท
เออเออเข้าใจตามทำนองเออ
อ่า
รอบที่แล้วเธอกับน้องอาร์มแซวฉ่ำเพราะว่านางบัลเล่ต์ไปเลย
อืม นางบัลเล่เห็นใน teaser นิดหนึ่งว่านางแบบนางบัลเล่นางแบบสีดัดตน นางแบบนางแอนหลังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอุ๊ยเหมือนจะมีฤทธิ์เลยอ่ะเหมือนจะมีฤทธิ์ก็เลยแบบอุ๊ย
เหมือนจะมีเลส
Let's Dance
งั้นดูเลยดีกว่า
ดูเลยดีกว่ากับเพลงไปเต้นค่ะของแชยอนไปสามสองหนึ่ง
ไป สามสองหนึ่ง
มึงนั่นแหละ
มึงค่ะ
เนี่ยเราไม่เต้นในห้องซ้อม ขอพูดอีกแล้วว่า เต้นใน walk in closet ตู้เสื้อผ้า
แต่สีสวยนะ แดงขาว แล้วก็น้ำเงินบนหัว
ผมน้ำเงินแต่จริงๆผมน้ำเงินเข้ากับน้องนะ เนี่ยเป็นแบบเป็นทอใจเห็นไหม
นางเหม่อ
แบบบัลเล่มันไม่ใช่เวค่ะ
เออใช่ แต่อันนี้สัญญาดีนะ
มันต้อง street เนี่ย transition ดี
อู้
เออ
มันมีความเป็น tropical ไหม ตุ้มตุงตุ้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 ง
เออ มันมีดนตรีเออนี่
ใช่มันมันดูเหมือนแบบว่าเป็นชนเผ่าหน่อยๆอ่ะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้ costume น่ารักเลย
น่ารัก อุ้ย shuffle
อ๋อเป็น เป็นแบบนางเต้น
เป็น shuffle footwork shuffle เธอ
มาแล้วกันไนกี้แพนด้า
อุ้ยอุ้ยมือสวย
เนี่ยมันมันแบบ
มันดนตรีชนเผ่านิดนึง
เออทะเลทะเลไหม
อืม ดนตรีแบบ
ตึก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 
<coughs>
โอ้โห
เออ
อุ้ยสวย
ชอบชอบสี
เออเออเออรู้ได้ไงวะ
รู้เลย สีสวย
เออแดงน้ำเงินเขียว
แต่บ้านนี้เขาเขาผิวสว่างมากอะ
อืม มันบอกสโนไวท์ โอ้ เอียวไม่ไหว
เนี่ย เป็นแบบ everyday I'm shuffling อะเธอเต้นแบบ
อืม
shuffle อะ
สีสวยอ่ะ
ฉันขำเยโครงกระดูกอะที่ชอบโผล่มา
ฉั
อุ้ยดี เห็นปะเขาไล่
ฉันว่าเขาเออฉันว่าเขาจะมีลิงก์กับแบบว่าความยังเป็นผีแวมไพร์อะไรงั้นอยู่ไหม
อืมนี่ไงนี่ไงนี่ไง มุมกล้องแบบที่เธอบอกอะ
ใช่ โอ้ บิช
เออ ว่า
ตั้ง slow-mo
slow-mo ไม่หยุดเมื่อกี้
เราขน costume ล่วงไม่ไหว
สุด
โอ้
อืมเขาใส่ vocal มาด้วยนะเธอ
โห ใช่
ถ้าเตะเมื่อกี้ดี
อ้าว
อ่า
เห็นไหมเขาใช้ขาวแดงน้ำเงินจริงๆด้วยใช
Key Color สามสี
่
หลังจากดู
ขอชมเรื่องงาน art ก่อนเลยนี่ชอบ
อาจจะชอบ
เออเห็นปุ๊บแล้วรู้เลย
อืม
ว่าเป็น key สีของ เอ็ม วี นี้ของ
อืม
comeback นี้เขาเกลี่ยสีในแต่ละฉากได้ดีอะ get ปะแต่ละฉากอะสีแบบ
อ่าอ่าอ่า เปอร์เซ็นต์กำลังพอดี
เปอร์เซ็นต์กำลังพอดีใช่สวยฉากแรกมาเปิดก็จะเป็นขาวเยอะแล้วก็จะเป็นหัวน้องกับรองเท้าที่เป็นน้ำเงินแดง
อืม หัว เออ
เซตหนึ่งก็จะเป็นเขียวแล้วก็ดอกกุหลาบแดงแล้วผิวน้องเป็นสีขาวกับผมสีน้ำเงินใช่คือ
อ่า ผมน้ำเงิน สีสวย
สวยมากเออขอชื่นชมแล้วก็ส่วนเรื่องสัญญาในเพลงเราแอบชอบนะที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเก่งในช่องช่องเดียวอะ
อืม อืม
คือใส่เสื้อ street เสื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่กูใส่รอบที่แล้ว
เป็นสเวตเตอร์
เออสเวเดอร์แล้วข้างล่างเป็นแบบกระโปรงบัลเล่อะ
อืม อืม
คือไม่จำเป็นต้องเลือกกูเก่งหมดกูกวาดหมดอะไรเงี้ยเออทำได้อะไรเงี้ยเออสัญญาในเพลงค่อนข้างดี
อ่าอ่าทำได้ พูดถึงเรื่องเพลงอ่ะ นี่รู้สึกว่า สดใสกว่าที่คิด เข้าใจได้ว่าพอเห็น art style ที่เป็น comic อะตัว typo เป็น comic มาเลย
อ่าเออ
มันจะต้องสดใสมากๆแน่ๆ ซึ่งก็ออกมาสดใสมากๆจริงๆ แต่ถ้าถามเราอะเรารู้สึกว่าแชยอนอะเหมาะกับงานที่กลิ่นค่อนข้างออกไปทางเท่มากกว่า
อ่า
นึกออกไหม
แบบนอกก่อ
เออเรารู้สึกว่าน็อกก็ถูกทางถูกทางของแชยอนมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันเนี้ยปรับให้สดใสอะเราแอบรู้สึกว่า
อืม
มันใส่ความเท่เข้าไปได้มากกว่านี้อีก
แต่นี้เขาก็มีความเท่แล้วนะใช่ป่ะที่ยังใส่เสื้อสเวตเตอร์เข้ามา
อืม ถูกแต่พูดถึงกลิ่นดนตรีอะ
อ่ะกลิ่นอ๋อโอเค
นึกออกไหมกลิ่นดนตรีมันสด
อืมเพราะว่ามันจะแบบตึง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 อืม
ใช่ ใช่แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็คิดว่าเป็นแบบเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ศิลปินก็สามารถทำได้ก็แล้วกันอะไรเงี้ยแล้วจริงๆตัวเพลงค่อนข้าง
เออ
catchy นะ
อืม
catchy มากเพราะตอนนี้ยังจำได้แบบเนี่ยเนี่ย
ตึงตึงตึง ตึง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 
เต้นเต้นเต้นใช่ไหมล่ะ
แต่เนี้ยเราอ่ะมีจุดที่เสียดายนิดนึงท่อน bridge อ่ะ ควรจะใส่ element เยอะกว่านี้หน่อย
อ่าอ่า
หมายถึงว่าท่อน bridge อ่ะดนตรีเขาไม่ได้เปลี่ยนเยอะ แต่ว่าเขามาเบรกด้วยการที่ใช้
อืม
slow
เราว่าถ้าจริงอ่ะไม่ได้ slow มันเอออาจจะ slow น้อยกว่า เอ็ม วี
อืมแต่นี้ชอบ slow ยาวๆเลยมันมันดู
อืม จริงเหรอ
take time ดีแต่เห็นแล้วล่ะเพราะว่าตัดมาอีกท่าหนึ่งคือเป็นท่อนแถวตรงแล้วใช่ป่ะเออด้วยดนตรีเหมือนจะเพิ่มดนตรีเข้ามาอีกประมาณชิ้นสองชิ้นมั้งใช่ป่ะที่ดังกิ้งกิ้งกิ้ง
เออ มันไม่มี transition ใช่ อืมอืมอืม อืมอืม
ที่ต่างจากท่อนอื่นอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าอยากให้มันแบบ
ใช่
ต่างอีกนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นดนตรีมันจะเท่ากันหมดทั้งเพลงถูกป่ะ
อ่า อ่ะถูกถูก อืมเพลงอ่ะพยายามให้
อืม
airtime แชยอนในการแบบขายของ
เออเออ
แบบใส่
อันนี้เห็นด้วย
high note มาหรือว่าแบบใส่นั่นนู่นนี่มาอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่นี้ว่าท่อนนั้นดีนะ
เท่าไหน
ท่อน high note อะ
high note
ใช่เหมือน
หลัง bridge อืม
เออเหมือนโอเคกูมาฟาดแหละเขาเข้าใจกูมาฟาดแหละแล้วก็
อืม
high note แล้วก็มี ad-lib ต่อท้ายนิดนึงใช่ป่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่าท่อนนั้นนะถ้าเต้นก็ดีที่เหมือนแบบเปลี่ยนเป็นอีกท่าหนึ่งแล้วแทยอนเตะขาแบบป้างขึ้นอย่างเงี้ยคือเมื่อกี้ใน
เออ อ๋อเออ
เอ็ม วี มันเร็วมากเว้ย
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่า ในไลฟ์อะมีฤทธิ์
อืมงั้นไปดูไลฟ์ไหมล่ะ
มาดูไลฟ์ Let's Dance กันอีกหน่อยดีกว่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นไปสามสองหนึ่ง แต่ชุดนี้น่ารัก
น่ารักเราว่า costume costume comeback นี้ดีเลย
เขาเซ็นเซอร์แบรนด์เหรอ อุ้ยเนี่ยชุดแบบเนี้ยดี เป็นสาว street อะ
โอ้ยเต้นแรงมากแล้วดูผมดิ
แรงเยอะ แรงเยอะมาก เนี่ย เออ
เออ
มันแบบ มันทะเลมันฮาวายบอกไม่ถูก
มัน summer
อืมอืมมัน summer อู้ตาย
หล่อเหรอ
เหมือนจะหล่อ ขอโทษที่โฟกัสผิดจุด
ไม่เป็นไรกูกำลังกูก็เลยแบบอุ้ยคนไหนเลย คนนี้สายสุด
อืม เนี่ยแล้วแล้วก็เป็น shuffle
ดีอันนี้ดีเออ
จริงๆเราชอบท่าทรัฟเอ่อ shuffle นะ มันเป็นอะไรที่แบบเต้นตามง่ายและสนุกอ่ะ
อืม
อันนี้ก็น่ารัก เหมือนระบำฮาวายนิดๆบอกไม่ถูก
แต่ท่อนนี้เยอะอยู่นะ
จริง
ฮุกก็ฮุกก็แบบนี้เลยปะ
เปิดก็เป็นอันนี้ฮุกก็แล้วก็เป็นอันนี้เป็นแบบ
ซอ ใช่ หลังหลังฮุกอีก
ใช่
โอ้โซโล่เลย
อืม ท่อนเนี้ยดีนะ เนี่ยเห็นปะเหมือนระบำฮาวาย
อืม
แล้วแดนเซอร์ขยับทีละคู่ทีละคู่แล้วค่อยเป็นแทยอนทีหลัง มาละบริก
วะ
เต้นแรงสุดๆโอ้ยเนี่ย
<laughs> เต้นเหมือนไม่เคยเต้น
จริงเจ้าหญิงแห่งการสะบัดผม เอ้ยก็
เฮ้ยนานอยู่นะ
อืม
อ๋อนางเดินนางเดินเลยไง
อ๋อแอบบ้า Dancing Queen เป็นเพลงเขาพูดถึงวงแอบบ้า เพลงเก่าอ่ะ
โอ้ย
โอ้เนี่ย
โอ้โห
โอ้หมุนสองรอบ
จริงๆ <laughs> เอามาทุกทางเลยว่ะลองเต้นเล่นละครหมด
อืม ถูกครบ
ในคนเดียว
หลังจากที่ดูอ่ะดนตรีเขาต้องมีจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาอ่ะท่อนที่มันเป็นท่อนเปิดอ่ะ แล้วก็เอาไปซ้ำตรงแบบหลังฮุกแรกอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้ยินบ่อยๆอ่ะเราช้ำ
แตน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  ฉันรู้สึกเหมือนเธอ
ช้ำใช่ปะ
ฉันรู้สึกเหมือนเธอมาบ่อยเกิน
ใช่แล้วสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้เพลงแบบมี dynamic แล้วมันมีช่วงที่แบบทำให้ hype ขึ้นไปอีกโดยที่ไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อคือหลังจาก pre-hook สองแล้วมาเป็นจังหวะที่เหมือนน้องอ่ะเดินเข้าไปในกลุ่มแดนเซอร์ไอ้สักอย่างอ่ะจังหวะนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าถ้ามันเงียบสักแบบวิหนึ่งแล้วค่อยแบบตูมอ่ะเพลงมันจะมี dynamic กว่านี้อีก
อืม
อืม
เรารู้สึกเหมือนเธอว่าเราเขาใส่ท่อนแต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 นอะเยอะไปหน่อยเหมือนมันโดนยัดเยียดให้ฟังอ่ะมันโดนยัดเยียดให้ติดหูอะไรเงี้ยเออรู้สึกกับเพลงนี้น้อยลงกว่าตอนดู
มัน
เอ็ม วี
ใช่ เพราะว่ามันเป็นการฟังครั้งที่สองแล้วมันเริ่มช้ำ
เออใช่
มันทำงานเยอะเกินอะไรอย่างนี้ดีกว่า
เออเออ พอท่อนนั้นมันเยอะเกินไปแล้วดนตรีเท่ากันหมด
อืม แล้วมัน
มันไม่ได้มีผ่อนมีเพิ่มอะไรเงี้ยโอเคมีท่อนไฮคือท่อนท้ายที่เพิ่ม
อืม
high note เข้ามาแต่ว่าดนตรีเท่าเดิม
อืม ใช่
get ปะมันก็เลยกลายเป็นแบบช้ำ
อืม มันช้ำคืองี้เราว่ารอบแรกอ่ะมันยังมีอะไรให้เราค้นหา แต่พอมารอบที่สองอ่ะเราเราจับ
อืม
element กันได้ประมาณนึงแล้ว แล้วมันเหมือนกลายเป็นว่าแบบมันไม่มีอะไรให้ contribute ให้เรามากกว่านี้แล้วอ่ะเหมือนเหมือนว่าแบบมันไม่มีอะไรซ่อนในเพลงที่จะทำให้เราแบบอุ๊ยเมื่อกี้อะไรอยากกลับไปฟังอีกอ่ะ
เออรู้แล้วและอีก element หนึ่งคือเขาใส่เต็มใน
อืม
เอ็ม วี แล้วไงเพราะ เอ็ม วีมันไม่ได้มี
ใช่
story เก้าเรื่อง
ถูก
มันเต้นหมดเลยแล้วมันคือแบบเดียวกับที่อยู่ในไลฟ์
ใช่
แบบฉีกขาขึ้น slow-mo
อืม
ไปต่อแถวแล้วก็แหวก
คือ
คือเห็นหมดแล้ว
ใช่เห็นครบแล้วตามที่ควรจะได้เห็น แล้วหลังจากนั้นมันก็จะแบบครบแล้วว่าให้กลับไปดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเอาใจยากเนาะคุณดูเนี่ย
<laughs> เออมัน อ่ะจริง
แต่ความจริงแล้วเราว่ามันเป็นกิมมิคของการเล่าเรื่องดีกว่า
<laughs>
มันเป็นกิมมิคของการแบบออกแบบ
อืม
performance และอะไรพวกนี้มากกว่าที่จะแบบพยายามทำให้คนดูไม่เบื่อ
พอดูไลฟ์แล้วเออก็อืมเฉยเฉย
อืมซะอย่างนั้นเลย
แล้วอย่างนั้นเลยจริง
เพราะ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วชยอนทำได้ดีมากนะ
ๆใช่
เออ
เออมันแปลกนะเออความรู้สึกของคนเรามันแปลกจริงๆนะเพื่อน
ซึ่งสำหรับเราอะเรารู้สึกว่า choice เพลงเนี้ยมันมีจุดที่ทำให้เพลงอะน่าตื่นเต้นกว่านี้ได้ แล้วก็ทำให้รู้สึกอยากกลับมาฟังกว่านี้ได้ เราก็เลยแอบรู้สึกไม่ค่อยซื้อ title นี้เท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องทักษะของแชยอนหรือนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเราไม่ติดเลยเว้ย
ๆอืม
โอเค ก็สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่แฮชแท็ก
จองเวนซิส
จองเวนซิสให้พวกเราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ 안 녕
อันยอง